สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมวิรทัศน์ศรีสมบัติครับ คุณผู้ชมครับ เมื่อช่วงเช้ามืดของวันนี้นะครับ เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ร้านอาหารเวียดนามแห่งหนึ่งในเมืองเหมียวลี่ครับ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด ห้า ราย และมีผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งราย โดยชั้น สาม ของร้านอาหารแห่งนี้ถูกเช่าเป็นที่พักอาศัยให้แก่แรงงานเวียดนาม ปัจจุบันสาเหตุเพลิงไหม้ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
เพลิงไหม้ลุกท่วมไปทั้งตึก เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเร่งต่อสายยางฉีดน้ำดับไฟ หญิงชาวเวียดนามรายนี้กระโดดลงมาจากชั้นสามขณะเกิดเหตุเพลิงไหม้จนเท้าแพลงถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว ที่ชั้นสองพบครอบครัวหนึ่งมีสมาชิกสี่รายได้แก่หญิงเจ้าของร้านชาวเวียดนามและสามีของเธอ และลูกสาวสองคนอายุห้าและแปดขวบถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนแต่ไม่สามารถช่วยชีวิตไว้ได้ นอกจากนี้ยังพบแรงงานหญิงชาวเวียดนามเสียชีวิตแล้วที่ชั้นสามของอาคาร
切割铁门，然后入室搜救，有四名在二楼搜索到，另外一名在三楼搜索到。
จู่ๆร้านอาหารเวียดนามแห่งนี้ก็เกิดเหตุเพลิงไหม้เมื่อเวลา สองนาฬิกาของวันนี้ต้องใช้เวลานานกว่า หนึ่ง ชั่วโมงจึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ เจ้าหน้าที่ตำรวจเผยว่าชั้นหนึ่งของอาคารถูกใช้เป็นร้านอาหาร ชั้นสองเป็นบ้านพักอาศัย ส่วนชั้นสามให้แรงงานชาวเวียดนามสามรายเช่า โดยหนึ่งในนั้นเป็นหญิงเวียดนามได้รับบาดเจ็บขณะหนีไฟถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลและเสียชีวิตในเวลาต่อมา ร้านอาหารมีของวางระเกะระกะเต็มไปหมด ทั้งนี้ยังคงต้องรอการตรวจสอบหาสาเหตุเพลิงไหม้เพิ่มเติม เจ้าหน้าที่ตำรวจเผยว่าขณะเกิดเหตุมีชายเวียดนามรายหนึ่งหนีออกจากที่เกิดเหตุ ซึ่งเขาเป็นสามีของแรงงานหญิงชาวเวียดนามที่ได้รับบาดเจ็บ โดยช่วงเช้าวันนี้ชายคนดังกล่าวได้เข้าไปให้ปากคำที่สถานีตำรวจด้วยตนเอง ซึ่งวีซ่าท่องเที่ยวของเขาหมดอายุแล้ว
คุณผู้ชมครับ กรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่าวันนี้และวันพฤหัสบดี ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนืออาจมาเยือนไต้หวันถึงสองระลอกนะครับ เตือนประชาชนให้เตรียมรับมือกับสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงฉับพลัน คาดว่าฤดูหนาวปีนี้อากาศมีแนวโน้มอบอุ่นกว่าปีอื่นๆ อย่างไรก็ตามอาจมีฝนตกมากเป็นพิเศษ หลังลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมไต้หวัน เหมียวลี่วัดอุณหภูมิต่ำสุดได้ สิบสามจุดหก องศาเซลเซียสกรมอุตุนิยมวิทยาไต้หวันวิเคราะห์ว่าลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือระลอกนี้มีกำลังค่อนข้างเบา จะส่งผลกระทบต่อไต้หวันเพียงสองวัน ช่วงกลางวันอากาศเย็นสบาย อย่างไรก็ตามอาจต้องระวังอุณหภูมิในช่วงกลางวันและกลางคืนที่แตกต่างกันมาก ตั้งแต่วันพฤหัสบดีเป็นต้นไป ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือระลอกที่สองจะมาเยือนไต้หวัน ส่งผลให้อุณหภูมิลดต่ำลงไปอีกสำหรับสภาพอากาศในช่วงฤดูหนาวตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคม เนื่องจากอิทธิพลปรากฏการณ์เอลนิโญ คาดว่าอุณหภูมิในช่วงฤดูหนาวอาจอบอุ่นกว่าปกติ แต่อาจมีปริมาณฝนเพิ่มขึ้นเล็กน้อย อย่างไรก็ตามแม้จะมีแนวโน้มอุณหภูมิสูงกว่าปกติ แต่ยังมีโอกาสที่มวลอากาศหนาวจากประเทศจีนจะพัดปกคลุม จนส่งผลให้อากาศหนาวจัด คุณผู้ชมครับในช่วงวิกฤตเงินเฟ้อเช่นนี้นะครับหลายร้านอาหารบุฟเฟ่ในกรุงไทเปเตรียมปรับขึ้นราคาอาหารเช่นห้องอาหารคาเฟ่ของโรงแรมแกรนด์ไฮแอทเตรียมปรับขึ้นหนึ่งร้อยเหรียญไต้หวันห้องอาหาร Spice Market ของโรงแรม Regent เตรียมปรับขึ้นมากกว่าเจ็ดร้อยเหรียญไต้หวันและโรงแรม Mandarin Oriental เตรียมปรับขึ้นสามร้อยเหรียญไต้หวัน
กุ้งสีแดงตัวใหญ่ๆ ปลาหมึกเหนียวหนึบดูน่าทาน นี่คือร้านบุฟเฟ่อาหารทะเลชื่อดังในกรุงไทเป แต่ตั้งแต่เดือนธันวาคมนี้เป็นต้นไปผู้ที่ชื่นชอบอาหารทะเลหากอยากทานบุฟเฟ่มื้อเย็นในวันธรรมดาอาจต้องจ่ายเงินสูงถึง เจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญไต้หวัน
物价有涨，这个是事实嘛？对，那但是这个真的就是跟你外面的物价比起来，还是太多了一点。
ผู้ประกอบการเผยว่าเป็นเพราะตั้งแต่เดือนธันวาคมนี้เป็นต้นไปมีการเพิ่มอาหารทะเลเกรดพรีเมียมอาทิกุ้ง ล็อบสเตอร์ หอยเชลล์เป็นต้น จึงมีการปรับขึ้นราคาจากปัจจุบันอาหารค่ำวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญบวกค่าบริการ สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปปรับขึ้นเป็น หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เหรียญไต้หวันบวกค่าบริการ สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปโรงแรมแกรนด์ไฮเอทไทเปก็ปรับขึ้นราคาอาหารในวันหยุดคนละ หนึ่งร้อย เหรียญไต้หวันไม่ได้มีเพียงร้านอาหารบุฟเฟ่ที่ทยอยขึ้นราคาแม้แต่แฟรนไชส์อาหารญี่ปุ่นอย่างร้านมัตสึยะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไข่ยางมะตูมจาก ยี่สิบห้า เหรียญไต้หวันปรับขึ้นเป็น สามสิบ เหรียญ
民众对未来物价上涨的这个忧虑啊，还是蛮深。
สภาพัฒนาแห่งชาติประกาศการส่งออกจะพลิกกลับมาเติบโตเป็นบวกก่อนสิ้นปีนี้คาดว่าเดือนพฤศจิกายนสัญญาณไฟเศรษฐกิจจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองน้ำเงินตั้งแต่ปลายปีนี้จนถึงต้นปีหน้าเศรษฐกิจมีโอกาสดีขึ้นสูงมาก
คุณผู้ชมครับอดีตท่าอากาศยานนานาชาติเถาหยวนเคยคว้าอันดับที่ สิบสาม ในการจัดอันดับท่าอากาศยานที่ดีที่สุดในปี สองพันสิบเก้า หลังจากนั้นเป็นต้นมาครับอันดับก็ร่วงลงอย่างต่อเนื่องนะครับจนล่าสุดถูกจัดอยู่ในอันดับที่ แปดสิบสอง และเมื่อเทียบกับท่าอากาศยานชางงีของสิงคโปร์ท่าอากาศยานนาริตะและฮาเนดะของประเทศญี่ปุ่นตลอดจนท่าอากาศยานอินชอนของเกาหลีใต้แล้วยังถือว่าตามหลังอยู่ไกลเลยทีเดียวครับ
หลังโควิด สิบเก้า เบาบางลงการท่องเที่ยวต่างประเทศและสนามบินกลับมาคึกคักด้วยผู้คนอีกครั้งแต่ท่าอากาศยานนานาชาติเถาหยวนซึ่งเคยติดอันดับ สิบสาม การจัดอันดับสนามบินที่ดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันสิบเก้า ที่จัดทำโดย Skytrax กลับร่วงหล่นต่อเนื่องปีนี้ตกลงมาอยู่ที่อันดับ แปดสิบสอง
因为其实，在疫情期间，非常多的国家机场重新翻新以及重新定位。未来如果呃第三航站可以尽快的开幕的话，如果可以用数位科技再去降低旅客出入过程里面的繁复性的话，应该可以减缓大家的抱怨。
ยกตัวอย่างท่าอากาศยานชางงีที่สิงคโปร์มีอาคารอเนกประสงค์และห้างสรรพสินค้าภายในที่ได้รับการยกย่องอย่างสูงจากนักท่องเที่ยวต่างชาติ หรือท่าอากาศยานฮาเนดะของญี่ปุ่นยังคงรั้งอันดับสามซึ่งขยายสิ่งอำนวยความสะดวกเชิงพาณิชย์ครบวงจร นักวิชาการวิเคราะห์ว่าสนามบินในหลายประเทศอาศัยช่วงวิกฤตโควิดดำเนินการปรับปรุงขนาดใหญ่ ไต้หวันพลาดโอกาสนี้ดังนั้นสนามบินเถาหยวนจึงควรพัฒนาและเสริมสร้างสู่การเป็นสนามบินอัจฉริยะในอนาคต
比方说像新加坡的一些空桥对接啦，成田机场的部分，比较年纪大的旅客，他们提供一个 A I 的接驳的一个服务，在机场内。
ท่าอากาศยานนานาชาติเถาหยวนเผยว่าการจัดอันดับครอบคลุมทั้งในด้านวิศวกรรมสนามบิน การบำรุงรักษา การทำความสะอาด การบริการผู้โดยสารตลอดจนการให้บริการของหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ทั้งนี้จะดำเนินการทบทวนและปรับปรุงในด้านต่างๆเหล่านี้เพื่อยกระดับสนามบินให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นต่อไป
คุณผู้ชมครับ ล่าสุดลิซ่าเลนส์นักประวัติศาสตร์ชาวออสเตรเลียผู้ต้องหาพยายามฆ่าอดีตสามีหลายต่อหลายครั้ง ถูกจับกุมตัวแล้วที่ปาเลาขณะเดินทางไปท่องเที่ยว หลังพาลูกสองคนเดินทางมากบดานที่ไต้หวันเมื่อ สาม ปีก่อน โดยศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมไต้หวันได้ร่วมมือกับตำรวจท้องถิ่นปาเลาจับกุมเธอและเตรียมส่งตัวกลับออสเตรเลียแล้ว ลิซ่าเลนส์วัย สี่สิบสาม ปีรายนี้ร่วมมือกับแฟนใหม่พยายามฆ่าอดีตสามีหลายต่อหลายครั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เธอฉวยโอกาสที่เกิดโรคระบาดพาลูกๆหนีมากบดานที่ไต้หวัน อย่างไรก็ตามเธอยังคิดแผนลอบสังหารอดีตสามีอย่างต่อเนื่อง ด้านองค์การตำรวจสากลได้อนุมัติออกหมายแดงเพื่อจับกุมตัว แม้ไต้หวันและออสเตรเลียจะไม่มีสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดน แต่หลังจากทางการออสเตรเลียได้ขอความร่วมมือมายังศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมไต้หวัน ตำรวจไต้หวันจึงอาศัยโอกาสที่ลิซ่าและลูกๆเดินทางไปท่องเที่ยวปาเลาประสานงานตำรวจท้องถิ่นจับกุมตัวเธอพร้อมเตรียมส่งตัวกลับออสเตรเลียเพื่อดำเนินคดี ขณะที่ลูกๆก็จะถูกพากลับออสเตรเลียด้วย พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ